สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปลาและ เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลำเพลินครับพี่น้องครับ มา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 ก็ได้แม่กินข้าวแรงครับพี่น้องครับข้าวแรง ขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวดู
ว่า
ทุ่มครึ่งยังไง
ถ้านี่มันก็หนึ่งทุ่มครึ่งถ้านี่มันคือ
สองทุ่มกว่า
แสดงนาฬิกาเดินมันเป็นยังไงเนี่ย
ไหนมันเต่งตรงมาตรง
อืมตัวนี้ตัวนี้ก็ตั้งให้เลยเลย แล้วก็ตั้งแล้วทำไมมันเดินไม่ไม่เท่ากันเนี่ย สรุปแล้วเวลาจากโมงจากงาน
เดินมาเท่ากัน
สองทุ่มสี่สิบเจ็ดโอ้เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้คุณแม่แล้วจะได้เอาไปปิดร้านเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
สองทุ่มสี่สิบเจ็ดแล้วเกือบสามทุ่มครับพี่น้องครับอืมเอา สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผมสวัสดีครับ
มาพี่น้องมา ค่ะ เขาเลิกกัน
มามาเบิ่งคุณนายแม่กินข้าวกับหยังมันครับ
อืม
โอ้ยมันนี่รออยู่มัดมือครับมันนี้
อืม ปลาแดกหน่อย
ปลาแดกน้อยปลาจ่อมเนาะ
อืม
ยังแซ่บคือเก่าอยู่ครับแล้วก็ปลากระป๋องครับพี่น้องครับมันนี้ย่ำปลากระป๋องครับ
ปลากระป๋องมากินหลายดอกกินน้อยๆเอาน้อยน้อยมาเนาะ
ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ กัดพริก
ปูยาตายาย กินซ้ำนี้ก็แล้ว
ง่ายๆสไตล์ครัวลำเพลินเลยพี่น้องครับ
อืม กินอาหารตามสั่งมาแม่นกับมาแล้ว
เนี่ย คือเห็นทายลงกันนะจะกินพออยู่พอพออยู่พอกินเออ
อืม <laughs> ก็กินซ้ำนั่นละ
ฉะนั้นวันไหวครับแต่ละมือเข้ามามาตามก็
อืม มันนี่ลุงตัวเห็นยังไงมัน
โอ้ย ทุกอย่างครับแล้วแต่
<laughs>
ครับมีเวลาครับ
ตอนนี้ล่าสุดนี่ไปยังมา
โอ้ล่าสุดเดี๋ยวพาคนให้แม่ไปอันแจกน้ำครับไปแจกน้ำครับแจกปลาลำไยครับ
อืม
เอาเป็นจินตนาการจากคุณนายพรกับคุณนายแม่สุภาพครับพี่น้องครับ เอาน้ำ เครื่องดื่มต่างๆครับแล้วก็ผลไม้มาลำไยไปแจก
มักมักลำไย
อ่าสองวงนะครับสองหมอลำสองวงครับบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์
จังไหนจังสิคู่กัน
นะ
คันมุกบ่เหมาเป็นหมื่นจังไหนสิคู่กัน
ป๋า
หลายให้
แบ่งกันกินครับเพราะว่า มัดหนึ่งมันมีหลายหน่วยอยู่หรอกครับ
ให้เพื่อนเมื่อยบ่
คนละหน่วยสองหน่วยสามหน่วยก็ว่ากันไปครับ
อืม
เออไปกินข้าวจังซี่เคยกินเป็นแต่แซ่บนะครับเนาะนี่นะ
อืม
เวลาไปกินอาหารตามสั่งมากินจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กคือคือส่งมาจากข้าวอยากน้ำนะแม่
เป็นคือบ่แล้วนี่ติ
เออ
อีหลีล่ะ
นะ
เฮามันเคยกินจังซี่เนาะ เขาว่านอนพี่น้อง
อืม นี่ครับกินข้าวพักแห้งเอาแห้งซะก่อนครับมื้อจังว่ากันเสียจังไหนต่อครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เฮาไปหยังแหน่
ไปซื้อของก็ซื้อของกับบ่ครบก็ได้แม่ครับว่าแต่อยากได้อยากได้ข้อมูอันหยังก็ ไมโครเวฟไมโครเวฟลำอยู่สามรอบสี่รอบ
ไปซื้อแล้วเขาบ่เอาให้
ไปแล้วไปเลือกแล้วอย่างดีสีอ่าตัวสีขาวอย่างนั้นอย่างนี้
เขาบ่เอาให้ย้อนหยังเขาอยากเฮามีเงินจ่าย
มาฮอดเฮือนมาให้โทษกันได้เป็นครับพี่น้องอ้าวเขาไปเอาของลงมาไม่ครบอ้าว
ขาดสองอย่าง
ดีแต่ว่าโทรไปเช็คเขาเขาว่าอ้าวมันไม่มีในรายการนะว่าซั่นนะ เอ้าทำไมคุณแม่บอกว่า อ่านเลือกแล้วเอาเลือกอยู่แต่ว่าไม่มีใครเอามาจ่ายว่าซั่นนะอ้าว
โอ้ มันไม่ได้ผิดเขาเนี่ยไม่ได้ผิดเขาเนี่ย
อืม แทนที่เขา
ผิดที่เขาเนี่ย
แทนที่เขาจะเอาไปให้เราเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราสั่งแล้ว
อ่า
เราก็คิดว่าเออเขาเอามาให้
อืม
มันก็เลยไม่ใช่
ก็เลยสื่อสารแสดงว่าของขาดไปสองอย่างใช่ไหม
ใช่
มี ไมโครเวฟหนึ่งกับเครื่องปั่นหนึ่งครับ
ใช่
เลือกไว้อย่างดีนะครับพี่น้องเลือกไว้เรียบร้อยแล้ว เออบัดมาผัดเขาผมว่าเอามาจ่ายเงินให้คุณแม่ก็มีหน้าที่จ่ายอย่างเดียวบ่ได้เช็คของนะครับ ก็เลยผิดพลาดเป้าหมายมันครับ
อืม
เอาจังว่ากันใหม่ครับ
น้ำมันไม่มีแบบน้ำไป คันว่าไปเอาว่ากันนะ เลือกจนว่ามิ่น แต่ที่ใส่ ของอะไร
เพื่อสิหาเห็นเนาะแต่ละหม่อง
อืม
โอ้ฮ้อน แม่แม่บ่ฮ้อนบ่ล่ะ อันนี้โพสต์บอกคุณนายแม่ อันนี้โพสต์หรือยัง
อืม
โพสต์หรือยังตัวนี้นี่
อันไหน
อันนี้แหละโพสต์หรือยังเนี่ย
ยัง
บอก ปกติก็เห็นโพสต์ตลอดอันนี้ลืมโพสต์เลยบอก
<laughs>
โพสต์ไหมเอาเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เราลืมโพสต์เด้อ
โพส
เอาพร้อมยัง
ภาพนิ่ง
เอาห้าสี่สามสองหนึ่ง เอา สองภาพเลือกเอา
มันจะยามตัวอย่างนี้โพส ทำไปด้วยกัน
เออกัดพริกเนี่ย
เห็นอยู่เด้มันว่าเป็นบักพริกอ่อนมันเป็นบักพริกแก่
ปลาจ้อมพี่น้องครับ ปลาจ้อมในว่าเฮ็ดตะกอนนะครับได้กินแล้วครับพี่น้องครับ
อืม อืม
บางคนขัดที่ตามคลิปก็สิรู้จักเนาะว่าปลาจ้อมมันมาแต่ไสครับ ว่าคุณนายแม่ก็เป็นคน
อืมเฮ็ดเอง
เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดเองเลยเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับเนี่ย
กินเอง ทำเองกินเอง
ครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งสิบ่กินนะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเขาเฮ็ดบ่สะอาดอันตรายครับนะ
อืมแต่ผู้เฮ็ดบ่กิน
ปลาจ้อมมัน อืม
กลัวมันไม่สะอาด
อืม
อันนี้ข้างล่างมันไปจากน้ำ
ครับ
ได้จักมือเหรอฮะ มันเป็นธรรมดามันก็เป็นปลาดิบไปละเข้าไปไปต้มเนาะ มันไปกินมากกัน
<coughs> สมัยก่อนสมัยเก่าเขากินดิบดีเด้เนาะบ่ว่าสิเป็นก้อย
ก้อยบักปลาซิว
ครับ สมัยก่อนเขาก็มีเหล้าบ่คุณแม่
หืม
สมัยแต่ก่อนเขาก็มีเหล้าบ่
นี่ดอกขาว ดอกสี่สิบ บักสองเก้านี่
เฮ็ดเอง
เราดอง บักสองสาว
อืม
ก้อนสิกินก้อยปลากับเอามาจักโบกลูก
น่ะคือจะบอกเรื่อง
แกะข้าวเป็นดอก คุณระบบสองโบกไปจ้ะ
เรียบร้อยครับ
โอ้ออกไปบ้างกันกันหลายคนเนาะนิดหน่อย แต่เป็นเรื่อง
โอ้หลายคักสองวงไหมเนาะ
อืม ไปแล้ว
หลายแห้งว่ะ สนั่นหวั่นไหวอีหลีครับ
อืม
เขาสมมุติหมดแม่นหน่อยแต่ละมื้อนะครับ <laughs>
มุดของหลายเราแล้ว
โอ้เขาหลายเล่าอีหลีครับพี่น้องครับสองวงนี้ต่างหากได้เลยไม่ธรรมดาครับ เฉพาะวงเดียวพอแห้งอันนี้สองวงนี่ป้า สุดยอดเลยครับ
เฮ็ดไปล่ะ
อืม
ให้บอก มึงอยากได้
อืม อ่ะก็ได้แม่ครับ
อืม
จวดจาดฟาดบึ้ม
เดี๋ยวแต่ว่าบึ้ม สิอิ่มเพื่ออย่างนี้เรา คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ คลิปหน้าจะเมืองกันไหมมันจะมีหนอกเนี่ยโพด
อืม ครับ
จะจ่าฟาดบึ้มโพดพวกบอกว่าบักแตง เอามาสอบเอามาสอบ
<laughs> อ่าสวัสดีครับ
แต่ราคาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ